เคยสงสัยกันไหมครับว่า เอ๊ะ อะไรนะที่ทำให้แบรนด์ความงามแบรนด์หนึ่งเนี่ย สามารถยืนหยัดมาได้นานกว่า หกสิบ ปี วันนี้แหละครับ เราจะมาเจาะลึกเบื้องหลังเรื่องราวของ Artistry กัน ตั้งแต่จุดเริ่มต้น ไปจนถึงการที่เขากลายมาเป็นผู้นำด้าน Healthy Beauty ที่ครองใจคนทั่วโลกได้ยังไง คือจะบอกว่าจุดเริ่มต้นของทุกอย่างเลยนะ มันมาจากความเชื่อที่ทรงพลังมาก ๆ ประโยคนี้เลยครับ ผู้หญิงทุกคนคือผลงานศิลปะที่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง โอ้โห นี่คือปรัชญาของคุณเอเดตเรนเบิร์กผู้ก่อตั้งแบรนด์เลยนะครับ ซึ่งมันก็ได้กลายมาเป็นเหมือนเป็นหัวใจหลักของ Artistry มาจนถึงทุกวันนี้เลย และจากความเชื่อนั่นแหละครับ มันก็เลยกลายมาเป็นภารกิจหลักของแบรนด์ นั่นก็คือผิวสุขภาพดีคือความงามที่ยั่งยืน อืม เพราะ Artistry เขาเชื่อแบบนี้ครับว่าความงามจริง ๆ เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องของการปกปิดนะ แต่มันคือการที่เรามีผิวที่แข็งแรงมาจากข้างใน ผิวที่แบบฟื้นบำรุงตัวเองได้ตามธรรมชาติ เอาละครับ เรามาเริ่มเรื่องกันเลยดีกว่า คือเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยนะ มันไม่ได้เริ่มในห้องแลบที่เต็มไปด้วยเครื่องมือวิทยาศาสตร์ล้ำๆนะครับ ไม่ใช่เลย แต่กลับเริ่มมาจากวิสัยทัศน์ส่วนตัว ที่เต็มไปด้วยแรงบันดาลใจล้วนๆเลย เราต้องย้อนเวลากลับไปไกลหน่อย ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ครับ ตอนนั้นแบรนด์เริ่มต้นด้วยชื่อเครื่องสำอางเอดิทเรนบอก ซึ่งก็คือชื่อภรรยาของคุณคาร์ลเรนบอกผู้ก่อตั้ง Nutrilite นั่นเองครับ ตรงนี้น่าสนใจมากเลยนะ เพราะมันแปลว่าอะไรครับ แปลว่า ดี เอ็น เอ เรื่องสุขภาพของ Nutrilite เนี่ย มันถูกฝังอยู่ในแบรนด์นี้มาตั้งแต่วันแรกเลย แล้วก็นั่นแหละครับ จากจุดเริ่มต้นที่ดูเหมือนจะเล็กๆนะครับ กลับเติบโตจนกลายเป็นแบรนด์ระดับโลกได้ ทีนี้เรามาลองดูกันดีกว่าว่าการเดินทางกว่า หก ทศวรรษ ที่สร้างตำนานบทนี้ขึ้นมาเนี่ย มันเป็นยังไง หกสิบ กว่าปี โห ตัวเลขนี้มันมีความหมายมากกว่าแค่เรื่องของเวลานะครับ แต่มันคือบทพิสูจน์เลย ทั้งเรื่องของประสบการณ์ ความเชี่ยวชาญ แล้วก็ความไว้วางใจที่ Artistry เขาสั่งสมมาเพื่อดูแลสุขภาพผิวโดยเฉพาะเลย อ่ะ เรามาไล่ดูไทม์ไลน์ช่วงก่อตั้งกันหน่อยดีกว่า เริ่มจากปี หนึ่งเก้าห้าแปด ใช่ไหมครับ ผ่านไป สิบ ปี ปี หนึ่งเก้าหกแปด เกิดจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่เลย เมื่อ Amway เข้ามา แล้วก็เปลี่ยนชื่อใหม่เป็น Artistry ชื่อที่เราคุ้นหูกันดีนี่แหละครับ จากนั้นก็เริ่มขยายตลาดไปที่อเมริกากับแคนาดาในปี เจ็ดสิบสอง แล้วก็ตอกย้ำความยิ่งใหญ่เข้าไปอีก ด้วยการเปิดโรงงานที่ต้องบอกว่าสุดยอดมากที่มิชิแกนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ครับ พอข้ามมายุค สองพัน นะครับ แบรนด์นี้ก้าวเข้าสู่ยุคของนวัตกรรมแบบเต็มตัวเลย มีการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ที่กลายเป็นไอคอนอย่าง Supreme แอล เอ็กซ์ แล้วพอฉลองครบ ห้าสิบ ปีไปในปี สองพันสิบแปด ไม่หยุดแค่นั้นนะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด รีแบรนด์ครั้งใหญ่เลย ภายใต้คอนเซปต์ Forward Beauty คือพร้อมจะพุ่งไปข้างหน้าเต็มที่ แล้วก็ล่าสุดเลยครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ ก็สร้างปรากฏการณ์อีกครั้งด้วยไลน์ผลิตภัณฑ์ Artistry Skin Nutrition โอเค เราเห็นประวัติศาสตร์อันยาวนานกันไปแล้ว แต่เคยเอะใจกันไหมครับว่า จริง ๆ แล้วอะไรคือหัวใจที่ขับเคลื่อนแบรนด์นี้มาได้จนถึงทุกวันนี้ นี่เลยครับสามเสาหลักที่ทำให้ Artistry แตกต่าง หนึ่ง เลยนะ คือผลลัพธ์ที่ต้องพิสูจน์ได้ทางวิทยาศาสตร์ สอง. การดึงพลังจากธรรมชาติมาเจอกับเทคโนโลยี และ สาม. คือความเข้าใจที่ว่าผิวของแต่ละคนไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นการดูแลก็ต้องเฉพาะบุคคลด้วย แล้วจะบอกว่าตรงนี้แหละครับ คือจุดที่ Artistry โดดเด่นแบบสุดๆเลย คือการเอาสองขั้วพลังมารวมกัน ด้านหนึ่งคือธรรมชาติที่มาจากไหน มาจากพืชพันธุ์ที่ดีที่สุดในฟาร์มออร์แกนิกของ Nutrilite เลยนะ แล้วอีกด้านก็คือวิทยาศาสตร์ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีผิวขั้นสูงที่ผู้เชี่ยวชาญของ Artistry พัฒนาขึ้นมาโดยเฉพาะเลย ทีนี้เพื่อให้เราเข้าใจปรัชญาของแบรนด์ได้ลึกซึ้งกว่าเดิมนะ เราจะไปเจาะลึกที่ส่วนผสมตัวหนึ่งที่เป็นเหมือนฮีโร่ของแบรนด์กันครับ คำถามคือ อะไรล่ะ ที่เป็นหัวใจสำคัญของ Artistry Skin Nutrition คำตอบก็คือเมล็ดเชียขาวครับ แต่นี่ไม่ใช่แค่ส่วนผสมธรรมดาทั่วไปนะ มันคือ superfood ที่ปลูกได้เฉพาะในฟาร์มของ Nutrilite เท่านั้น และที่มันว้าวกว่านั้นคืออะไร คือเราสามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ทุกขั้นตอนเลย ตั้งแต่เป็นเมล็ดพันธุ์เล็ก ๆ จนกระทั่งมาอยู่บนผิวของเราเลยครับ และรู้ไหมครับว่า เบื้องหลังส่วนผสมแค่ตัวเดียวนี่นะ คือการวิจัยและพัฒนาที่ใช้เวลานานถึง เก้า ปี โอ้โห เพื่อให้ได้สิ่งที่ดีที่สุดจริง ๆ ความใส่ใจในคุณภาพยังไม่หมดแค่นั้นนะ เขายังคัดเลือกแบบพิถีพิถันสุดๆ ให้ได้เมล็ดสีขาวที่บริสุทธิ์ที่สุดถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เพื่อเอาไปเพาะปลูกต่อ ซึ่งตรงนี้แหละครับที่รับประกันได้เลยว่า ส่วนผสมที่ได้มาเนี่ย ทั้งบริสุทธิ์แล้วก็มีประสิทธิภาพสูงสุดแน่นอน แล้วพลังของเมล็ดเชียขาวเนี่ยมันทำอะไรกับผิวได้บ้าง โอ้โห มันทำงานหลายอย่างมากเลยครับ ไล่ไปตั้งแต่ช่วยสร้างคอลลาเจน เสริมเกราะป้องกันผิวให้แข็งแรงขึ้น ช่วยปกป้องผิวจากมลภาวะต่างๆ ด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ไปจนถึงการเติมความชุ่มชื่นให้ผิวเราดูอิ่มฟู และที่สำคัญเลยนะ คือช่วยให้ผิวดูกระจ่างใส เปล่งประกายแบบเป็นธรรมชาติสุดๆ เอาละครับ ทีนี้เราจะรวบเรื่องราวทั้งหมดเลย ทั้งประวัติศาสตร์ ปรัชญา แล้วก็วิทยาศาสตร์ มารวมกันให้เห็นเป็นภาพเดียว ซึ่งนั่นก็คือคำมั่นสัญญาของ Artistry นั่นเอง ทั้งหมดที่เล่ามานี่แหละครับ มันจึงนำมาสู่หัวใจสำคัญเพียงหนึ่งเดียว นั่นก็คือ ผิวสุขภาพดีคือความงามที่ยั่งยืน ซึ่งมันเป็นผลลัพธ์ที่มาจากวิสัยทัศน์ของผู้ก่อตั้ง ประวัติศาสตร์ที่ยาวนานกว่า หกสิบ ปี และการผสานพลังของธรรมชาติ เข้ากับวิทยาศาสตร์ที่ต้องบอกว่าลงตัวที่สุดแล้ว และสุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายเอาไว้ให้คิดกันนะครับว่า แล้วศิลปะบนผิวได้เริ่มต้นขึ้นแล้วหรือยัง